สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับในช่องดากอนมังนะครับวันนี้นะฮะเราก็จะไปบุกร้านท็อปวิเชียนนะเราจะไปซื้ออาหารให้ลูกๆของเรากันนะครับว่าร้านเจ๊ส้มเนี่ยนะมีอะไรขายกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมไปครับไปครับไป ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านท็อปวิเชียนนะครับ อันนี้เป็น แม่ค้าของเรานั่นเองเจ๊ส้มครับสวัสดีครับ ก็อยู่กับเจ๊ส้มนะครับเจ้าของร้านอะไรครับท็อปวิเชียนมีมาดไหมไม่มีเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าวิเชียนมาศเป็นสายพันธุ์แมวนะทุกคนนะ
ท็อปวิเชียรฟาร์ม
ก็คือ เออท็อปวิเชียรฟาร์มก็คือ ที่ที่ฟาร์มเนี่ยก็เพาะเพาะพันธุ์นกด้วยใช่ไหม
ใช่ส่วนมากจะเป็นนกไทยๆอ่ะนกขุนทองนกหัวจุกพร้อมใบอะนกพร้อมใบนกสวย
เป็นนกคล้ายๆอ๋อ ฟาร์มนี่อยู่แถวไหนครับเจ๊ส้ม
อยู่จอมทอง
จอมทองก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้อยู่ตรงหัวรอหรือว่าเต็งหนามใช่ไหมฮะ
ไม่อ่าอ่า ประมาณ อ่าใช่
มันคือที่เดียวกันเนาะ
ห่างอ่าห่างจากฟาร์มก็ห่างจากที่ร้านก็ประมาณสามโลครึ่งสามสามโลครึ่งสี่โลอะไรประมาณเนี้ย
สามกิโลครึ่ง แต่ที่ร้านเจ๊ส้มเนี่ยนะก็ขายเป็นพวกอาหารสัตว์เนาะเน้นๆก็จะเป็นอาหารนก
ใช่
อาหารแมวมีไหมครับ
มีแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แมวหมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คือส่วนมากจะเป็นพวกอาหารนก
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เป็นอาหารนกซะมากกว่าเนาะ
ใช่ ธัญพืชอะไรเงี้ย
อย่างสัตว์มีขายไหมครับ
เอ่อปกติมีนะแต่ช่วงนี้จะได้เป็น พวกนั่นแหละขุนทองพร้อมใบนกหัวจุก
อืม ครับ
อย่างเงี้ยมากกว่ากางเขนดง นกสวยงามก็มีบ้างถ้ามีลูกค้าสั่งก็จะแบบหาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็ไปหามาให้ใช่ไหมอ๋อก็คือในฟาร์มเนี่ยไม่ได้มีแบบเพาะพันธุ์เองพวกนกสวยงาม
ใช่ อ่าอ่าไม่มีแต่ว่าอนาคตอะอนาคตอะวางแผนว่าจะมี
อืม ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาซื้ออาหารที่ร้านเจ๊ส้มนะครับก็คือตั้งใจจะมาซื้ออยู่แล้วแล้วก็เห็นเจ๊ส้มโพสต์พอดีเลยก็คือนี่ฮะ ร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับทุกคนก็คือเราจ่ายเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะแล้วก็โครงการนี้ที่รัฐช่วยเนี่ยอีกหนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้ผมก็ซื้อไปละสามร้อยบาทนะครับก็คือเจ๊ส้มแล้วก็ลดแลกแจกแถมเลยนะตอนนี้นะก็คือมีอะไรบ้างนะก็คือ เม็ดทานตะวันเนาะปกติขายโลเท่าไหร่ครับ
เม็ดทานตะวันเม็ดเล็กโลละสี่สิบบาท
เม็ดเล็กเนี่ยนะอันนี้นะเนี่ยโลละสี่สิบบาทนะครับ แล้วก็พวกมิลเลตก็คือ
มี
อันนี้ จะขายยังไงครับ
อันนี้เป็นโลสามห้าสามโลร้อย
โลละสามสิบห้า
อ่าสามโลร้อย
สามโลร้อยนะครับแล้วก็อันนี้ผมก็จะซื้อนี่ที่ใส่อาหารนกแล้วก็ใส่ที่น้ำนกนะครับก็คือเจ๊ส้มจะขายอยู่ที่โหลละ
อ่าใช่อันนี้ อืม โลละหนึ่งร้อย
โหลละหนึ่งร้อยบาทโหลนึงก็คือมีสิบสองอันนะทุกคนนะ
ใช่
<laughs> ไม่ใช่สิบอันนะ เมื่อกี้หยิบมาสิบอันเจ๊ส้มบอกโหลนึงต้องมีสิบสอง
แต่ไม่ใช่คนเดียวนะที่เข้าใจผิดอ่ะ
<laughs> เอ้าหลายคนเหรอ
บางคนทำไมคิดว่าโหลหนึ่งมีแค่สิบ
เออ ไม่ใช่ว่าเราโง่ใช่ไหม
โง่แหละ
<laughs> เจ๊ส้มโง่
เอ้า จริงๆโหลหนึ่งต้องสิบสองสิ
ไม่บางเออบางทีแบบเอ๊ะนึกไม่ถึงไงไอ้โหลนึงมันสิบอันหรือสิบสองเออโหลนึงก็สิบสองเนาะก็เลยถามย้ำเจ๊ส้มว่าโหลนึงก็คือสิบสองอันเนาะ
มีนะมีคนเคยมาถามนะเอ้าไม่ใช่สิบเหรอ
เออ เออ ใช่
มันสิบสองนะโหลหนึ่ง
ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบพวกอาหารนกนะจะมีเม็ดทานตะวันมิลเลต พวงมิลเลตเนาะแล้วก็เป็นอาหารที่แบบอาหารแมวอะไรเงี้ยก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน
อ่ามีมีเดี๋ยวอาหารแมวจะเข้าจะเข้าใหม่พรุ่งนี้
นะครับ โอ้โหเข้าแบบพวกนี้
เพราะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังเอาของเข้าอยู่
ใช่ใช่
เนาะเพราะว่าตอนนี้เข้าสิทธิ์คนละครึ่งละใช้สิทธิ์เนี่ยนะก็คือควรจะเข้ามาเยอะแล้วผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับทุกคน
อ่าใช่ คือรองรับลูกค้าที่ว่านะ
ร้านเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนนะ สามารถบอกได้ไหมครับ
อ่าสามแยกเต็งหนาม
สามแยกเต็งหนาม
อ่าเยื้องเยื้องกับแบบรวมทะเลอะรวมทะเลพิษโลกอะ
อ่า มีเพจไหมฮะ มีเพจ
เพจก็จริงๆแล้วส่วนมากจะใช้เป็น Facebook ส่วนตัวใช่
Facebook ส่วนตัวโอเค เดี๋ยวจะขึ้น ขึ้น Facebook เข้าไปให้เนาะเผื่อมีใครที่สนใจหรือแวะมาแถวนี้สามารถมาเลือกซื้ออาหารนกอาหารแมวได้นะครับ
อ่ะ
ก็ติดต่อเจ๊ส้มของเราได้เลยนะครับ ร้านท็อปวิเชียรฟาร์มนะครับ
พยายามจะแบบไม่แพงค่ะ
ไม่แพงครับ ร้านนี้ไม่แพงเนี่ยครับ ก็คือเป็นกันเองเนาะสามารถ
อ่า
ต่อรองกันได้นะครับ เพราะผมต่อรองมาเยอะแล้ว <laughs> ไม่ใช่ ก็มีปลาสวยงาม
ใช่
เล็กเมื่อก่อนก็จะมีปลาสวยงามด้วย
ใช่แต่ช่วงหลังๆมานี่คือพอมาติดโควิด
โควิดด้วยเนาะอืม
แล้วก็ มันก็เลยปลาก็เลยมีไม่ครบอย่างที่เราต้องการก็เลยหยุดตอนเนี้ยแต่ก็พอยังพอมีขายอยู่บ้าง
อืม โอเคเดี๋ยวก็จะไปถ่ายทำให้ดูว่ามีปลาอะไรบ้างนะทุกคนนะ
ปลา
อันนี้ก็เป็นปลาเทวดานะครับ อันนี้ปลาอีหยังกับบะฮู อุ้ยอันนี้น่ารัก แล้วก็มีปลามังกร ปลามังกรเงินใช่ไหมครับเนี่ย โอเคครับผมวันนี้นะฮะก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่นะครับในช่องดากอนมังนะครับแล้วก็ฝากร้านท็อปวิเชียรฟาร์มไปด้วยนะครับก็คือใครที่สามารถเอาสามารถมาซื้ออาหารนกแล้วก็อาหารแมวได้นะครับราคาเป็นกันเองครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับชื่ออะไรเนี่ย กัต อาย ตาเอ๋ ไม่กัดนะไม่กัดกันนะ มาใหม่เหรอ โอ้ยน่ารักอ่ะ
น้องสาวจ้ะเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่
อืม ชื่ออะไร
ยังยังยังไม่มีชื่อ
ยังไม่มีชื่ออืม น่ารักจังเลย ไอ้แลบลิ้น <laughs> โอ้ยโอเค ไอตัวนั้นมันเชื่องใช่ไหม โอ้ยนี่เชื่องหมดเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวนู้นนะไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่
เหรอ
แต่หมายถึงว่าแต่มันกัด